สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำนี่ กระเป๋าทรงนี้นะคะ เป็นตะกร้าก็ได้ จะเรียกว่ากระเป๋าก็ได้เนาะ จะเป็นทรงกลมนะคะ จะเป็นฝาปิดทรงกระปุกเนี่ย ก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ ก็จะมีขาตั้งด้วย เนี่ยค่ะ ทรงนี้สวยๆนะคะ แบบนี้เลย นะคะ แบบนี้ แต่จะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ เราจะพามาทำเป็นสีฟ้า ฟ้าอ่อน พาสเทลกัน นี่ ทรงนี้นะคะ สวยๆ ค่อนข้างที่จะหลายคลิปหน่อยนะคะ เพราะว่า เขาจะมีหลายขั้นตอนนะคะ เขาจะมีหลายขั้นตอน เราก็จะทำ ทีละคลิปทีละคลิปให้ดูนะคะ ก็สำหรับตะกร้าไซส์นี้เราอาจจะทำสัก 4-5 คลิปนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะลงให้ดูทีละคลิปทีละคลิปทีละขั้นตอนเนาะ เพราะว่าจะได้ดูกันแบบ ละเอียดละเอียดยาวๆนะคะ จะได้ดูกันทีละขั้นตอนให้ละเอียดไปเลยให้เข้าใจไปเลยนะคะ ว่า ทำยังไงให้เขาได้ออกมาเป็นทรงแบบนี้สวยๆนะคะสำหรับมือใหม่หัดสานอยากทำทรงใหม่ๆบ้างนะ แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูกันนะคะ มาติดตามกันสำหรับคลิปนี้กันเนาะ เราก็จะทำไปทีละขั้นตอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาขึ้นก้นตะกร้ากันนะคะ ขึ้นก้นตะกร้ากันก่อนเนาะสำหรับความยาวของการตัดเส้นนะคะ เราจะมีความยาวเราจะเขียนไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะคะสำหรับการตัดเส้นพลาสติกเนาะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีหลายไซส์หลายส่วนอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นแบบนี้ก็จะมีชุดแรกชุดที่1เนี่ย ก็จะมีเส้นที่ยาวกว่าเส้นที่เราตัดปกติอยู่2เส้นนะคะ นี่สำหรับชุดที่2ก็จะมีด้านข้าง2เส้นเห็นไหมคะ ด้านข้าง2เส้นที่เรา ตัดยาวกว่าเส้นที่เราปกตินี่ เหมือนเราตัดฝาปิดนะคะ แล้วเราก็ด้านข้าง เราก็เอายาวขึ้นมา10เซนยาวกว่าเพื่อนมา10เซน ด้านละ2เส้นนะคะ ชุดที่2ส่วนเส้นสานก็ปกติเลยค่ะ เราก็จะใช้นี่เป็นลายดอกนะคะ เป็นพิมพ์ลายสีแดงนะคะ แล้วก็จะมี สีฟ้าขั้นหัวขั้นท้ายด้วยนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ชุดที่3เราจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้ชุดที่1กับชุดที่2ก่อนนะคะนี่ ชุดที่1กับชุดที่2นะคะ ชุดที่2นี่ค่อนข้างจะยาวเนาะ เพราะว่าเขาเป็นฝาปิดนะคะ จากนั้นก็กระจายเส้นออก ให้ฝั่งที่2เส้นนะคะ อยู่ด้าน หน้านะคะ อย่าอยู่ด้านยาวนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ มาขึ้นก้นตะกร้ากันเลยค่ะ กระจายเส้นออกแบบนี้นะคะ กระจายกระจาย นี่ จ่ายเส้นออกแบบนี้ จากนั้นก็นำชุดที่1นะคะ ชุดที่2ไม่ใช่ชุดที่1สิ ชุดที่2มาดึงหนังยางออก หนังยางที่เรารัดไว้ เพราะว่าเราตัดนะคะ ตะกร้า1ใบจะมี3ชุด เราจะตัดเส้นเป็น3ชุด แต่ละชุดเราก็จะรัดหนังยางไว้แบบนี้นะคะ ชุดที่1นี่ที่เราเหยียบอยู่นี่ที่เรา ใช้ไอ้นี่กระจายเส้นออกอยู่แบบนี้นี่ เรายังไม่ดึงหนังยางออกนะคะ ยังไม่ดึงออก มาดูอีกมุมนึงกันดีกว่าค่ะ มาดูมุมนี้กันดีกว่าค่ะ นี่มุมด้านข้างเนาะ ชุดที่2ที่เราดึงหนังยางออกนะคะ นี่ก็จะมีความยาวด้านข้าง2เส้นเนาะ เราก็จะยกทีละเส้นทีละชุดนะคะ ชุดที่1คือยกจากเส้นที่2เส้นที่4 6 8 10 12 ยกขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็เอาเส้นชุดที่2ใส่เข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็ยกเส้นที่1 3 5 7 9 11 แล้วก็13นะคะ เขาก็จะได้ลายแบบนี้นะ จากนี้เราก็ดูไปเลยทีนะคะ เราก็จะยกเส้นด้านไหนทีนี้ เส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ นี่เห็นไหม เส้นที่อยู่ด้านล่างของเส้นนี้ นี่ เส้นที่อยู่ด้านล่างยกขึ้นมา ชึบ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เบสิกพื้นฐานของเราเลยคือขึ้นก้นตะกร้าให้เป็นลายขัดเนาะ จะเป็นลายขัดธรรมดา ง่ายๆนะคะ เราก็จะสานแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบ ชุดที่2นะคะ จนครบทั้งหมด15เส้นเนาะ เราจะให้ดูปลายเส้นด้านนี้กันนะคะ นี่ คือปลายเส้นด้านนี้เห็นไหมคะสองเส้นเขาก็จะมีความยาวกว่านะคะ ปลายเส้นนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเกินขึ้นมาประมาณ10 เซนนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดกันอีกทีนึง ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่เราทำฝาก็ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะคะ นี่ เรารอให้ สานเสร็จแล้วเราจะมาดู กันอีกทีนะคะ ว่ารูปร่างหน้าตาเขาออกมา พอเวลาเราสานก้นตะกร้าแล้วจะอยู่ในลักษณะแบบไหนเนาะ สานไปให้เสร็จก่อนนะคะ ดูแล้วก็ทำตามไปด้วยก็ได้นะคะทำตามเราไปด้วยเลย ยังห่างๆอยู่แบบนี้เห็นไหมคะ ยังห่างๆอยู่จากนั้นเราก็จัดเส้นเข้าแบบนี้ค่ะ จัดเส้นเข้าให้ชิดแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงหนังยางออกนะคะ ชุดที่หนึ่ง เพื่อที่เราจะได้จัดเส้นเนาะ